สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องบ่าวหน่อยร้อยกินครับครับ บ่แม่น หยังก่อเหรอ บักคอครับบักคอ บ่แม่นบักลำไยเด้นี่บักคอ บักคอภาษาอีสานครับภาษากลางจะเพิ่นสิว่าจังได มาครับ เอ้าสวัสดีครับไปเร็ว สวัสดีครับน้องวาวากินไหม เออเอาไปหนึ่งลูก เออนี่ครับ แบบ ปอกเสร็จเรียบร้อยใส่กับถ้วย ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วใส่บักพริก แล้วก็ปรุงรสแบบ บักคอครับภาษากลางจักเพิ่นเอิ้นว่าจังไดครับ จักแต่ภาษาอีสานว่าบักคอ ไป ลอง วาวาเอาไหมวาวา เดี๋ยวให้น้องวาวาชิมก่อนเอาไหม ไม่เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยว ปรุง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 ให้มันเข้ากันก่อน อืมถั่วเต็มบวงเต็มบวง แบบกลืนในเลยครับ บ่ต้องร้อนเลยใน อืม ถ้าบ่ต้องร้อน คือสิอิ่มเร็วขนาด อ้าย ร้อนในนะครับเดี๋ยวมันสิ บักคอปกติ ฝนตกอีกแล้ว อืม เฮ้ย แบบสม เหลือง เหลือง ห้อยๆเลย อืม เป็นแบบยาถ่าย ก็แซ่บดีนะ มันมีน้ำปลาแดกเนาะ อืม สี่หน่วยสี่หน่วยเลย เฮ้ย สุดยอดเลย เต็มถ้วยเลยบานโอ้กินเบิดนี้ก็สิ ยาระบาย ว่าสิ กินได้ลื่นๆเลยสงสัย เต็มท้อง อืม ถ้าเด็กๆดูอยู่นะครับก็อย่าทำตามนะครับเดี๋ยวมันสิคาคอได้ในมัน ต้องร่อนกิน อืม ยุงกัด ถึงใจครับ เต็มถ้วยเนาะ แกะให้เบิ่งครับ แบบเหลือง อืม เดี๋ยวแกะสิเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งครับ ว่า มันเหลืองขนาดไหน อืม นะฮะ ฟังเสียงแกะ เฮ้ย เปลือกเอาไปตำกินเลยครับนี่มันจะออกฝาดๆตำ แซ่บคือกัน ตำเปลือกมันแซ่บคือกันแหละครับ นั่นแหละ เนี่ย แบบเหลืองๆเลย ตัวนี้แบบแก่แล้วครับ จำเจียวปับ จำเจียวผงแห้งเป็นตาแสบเนาะ เจียวผงเผ็ดๆนัวๆแซ่บๆนะฮะ แม่ เดี๋ยวสิแกะอีกสามหน่วยโอ้กินก่อนกินก่อน เดี๋ยวมันสิ เสียรสชาติก่อน อืม แกะออกมา เหลือง อาจจะมีเสียงเก็บกบเก็บเก็บเก็บกบเก็บกับ รบกวนแน่เลยครับ จักเสียงอิหยังบุกับบ่จักคือกัน ฝนสิตกบ่จัก เอ้ เหลือง น่ากิน พอดูใน โอ้เหลืองอำลามดี สุดเลย เริ่มจะได้ทีละหน่วยแล้ว คำแบบแบบลึดๆเลย กินไม่หมดครับ รู้สึกว่า สิอิ่มนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
มันก็จบไปแต่ว่าจะไปแจมอยู่
ขอบคุณครับบ๊ายบาย